ภาคส่วน ทันใดนั้น สาธารณสุขยังมีความอย่างเท่าเทียมกันในการตัดสินใจ และสามารถนำผลลัพธ์ไปใช้ได้โดยสมัคร เอเปกจึงเป็นเสมือนห้องทดลองที่สามารถพัฒนาแนว
ดังให้กับการแสดงชุดไทยก้าวหน้าจากคิดบวกสิบค่ะ ที่ได้
เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้รับเลือกเป็นหนึ่งในพันธมิตรด้านการสื่อสารและประชาสัมพันธ์การเป็นเจ้าภาพ การจัดงาน เอเปก สองพันยี่สิบสอง ในครั้งนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นโอกาสที่ดีครับสำหรับภาคเอกชนของประเทศไทยที่จะร่วมมือสนับสนุนกับทางภาครัฐ และเป็นโอกาสสำคัญครับสำหรับประเทศไทยที่จะแสดงศักยภาพบนทีบนเวทีโลกครั้งนี้นะครับ หลังจัดงาน เอเปก สองพันยี่สิบสอง Thailand Showcase at Icon Siam ในครั้งนี้เรามีเป้าหมายสำคัญร่วมกันคือเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับประชาชนเกี่ยวกับการประชุม สำคัญในครั้งนี้นะครับ ซึ่งอยู่ในภายใต้ความคิดที่เรียกว่า Open Connect Balance นำ
งานเอเปกนี่เป็นงานที่สำคัญผมว่าเป็นงานสำคัญระดับโลกนะแล้วก็เป็นงานที่ห่างจากเมืองไทยไปเกือบ ยี่สิบ ปีนะท่านอธิบดีน่าจะปีที่ปีล่าสุดที่จัดก็คือ สองพันสาม และโอกาสที่จัดครั้งนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าเป็นการเปิดเมืองหลังจากโควิดมันมิติสำคัญคือการสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนให้กับประชาคมทั้งโลกเห็นว่าเราพร้อมแล้วนะครับเพราะว่างานนี้ก็จะเป็นงานที่สำคัญผมว่าสำคัญในสองส่วน ส่วนแรกก็คือให้เราเห็นเข้าใจว่างาน เอเปก คืออะไรผมเชื่อว่าพวกเราหลายคนยังอาจจะไม่ค่อยเข้าใจว่าการประชุม เอเปก นี่คืออย่างไรรายละเอียดเป็นอย่างไรผมว่างานนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะหาข้อมูลให้พร้อมที่เราจะได้เข้าใจว่าประโยชน์ซึ่งมีมากมายมหาศาลนะครับมี ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจมาร่วมกันมูลค่า จี ดี พี รวมกันแล้วผมว่ามากเกินครึ่งหนึ่งของโลกที่มารวมกันที่นี่นะครับซึ่งก็เป็นพลังทางเศรษฐกิจที่สำคัญ นอกเหนือจากเรื่องรายละเอียดของเอเปกแล้วผมเชื่อว่า ความรู้เกี่ยวกับ บี ซี จี นะ Bio Circular Green ซึ่งเป็นเทรนด์ของโลก ไม่ว่าจะมี เอเปก หรือไม่ บี ซี จี ก็เป็นเทรนด์ที่เราต้องใช้แน่นอน แต่ว่านิทรรศการหลายอันที่มาแสดงในวันนี้ก็แสดงถึงนวัตกรรม ที่สอดคล้องกับเจตนารมณ์ของการประชุม เอเปก กทมเองความพร้อมในการดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชนนะครับ ก็อยากจะฝากพวกเราให้ร่วมมือกันครับ เป็นเจ้าภาพที่ดีต่อ เพื่อนที่จะมาเยือนนะครับ เราจะเริ่มเห็นคนเริ่มมาแล้วตั้งแต่อาทิตย์นี้ แล้วก็จนมาถึงวันที่ สิบเก้า เดือนนี้นะครับ งั้นเราจะเห็นการปิดถนนบ้าง แต่ก็ขอให้พวกเราร่วมกันเป็นเจ้าภาพที่ดีกทมพร้อมที่จะร่วมมือกับทุกภาคส่วน เพื่อเป็นเจ้าภาพแล้วก็ แสดงไมตรีจิตที่ดีต่อมิตรผู้มาเยือนนะครับ ก็ต้องขอบพระคุณผู้จัดงานนี้นะครับ แล้วก็หวังว่างานนี้จะได้รับความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกประการครับ ขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ชัชชาติ สิทธิพันธุ์ คุณสุพจน์ชัยวัฒน์ศิริกุลนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทไอคอนสยาม พี่น้องประชาชนผู้บริหารทุกท่านครับ หลายท่านคงจะสงสัยว่า เอเปก คืออะไร สำคัญอย่างไรนะครับผมขอเรียนเลยนะครับว่า เอเปก เป็นการรวมตัวทางเศรษฐกิจของเขตเศรษฐกิจไม่ใช่ประเทศนะครับของเขตเศรษฐกิจ เพราะว่าสมาชิกบางเขตเศรษฐกิจไม่ใช่ประเทศ อย่างเช่นจีนฮ่องกงหรือจีนไทเปเป็นต้นเพราะฉะนั้นเวลาเราพูดถึงความร่วมมือในกรอบเขตเศรษฐกิจ เอเปก เนี่ยเราจะเรียกว่าเขตเศรษฐกิจหรือว่า economies หรือ economy นะครับ มีการรวมตัวกันมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วครับท่านท่านผู้ว่าได้กล่าวถึงนะครับสำคัญอย่างไรหนึ่งครับเราค้าขายกับเขตเศรษฐกิจ เอเปก มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการค้าขายของเราทั้งหมด สองครับการลงทุน เขตการลงทุนที่เราเข้ามาทั้งหมดเนี่ยการลงทุนโดยตรงเนี่ยส่วนใหญ่ครับในประเทศไทยมาจากเขตเศรษฐกิจ เอเปก ทั้งสิ้น นะครับมีสามส่วนครับตามผมมาครับส่วนแรกครับเรื่องของการค้าการลงทุน เมื่อกี้พิธีกรบอกแล้วพูดถึงเรื่อง เอเปก ไปเยอะเลย Open ครับ Open คือการส่งเสริมการค้าการลงทุนอำนวยความสะดวกการค้าการลงทุนให้มากยิ่งขึ้น ลึกลงไปกว่านั้นอีกคือการคุยกันเรื่องการ วางแผนที่จะคุยกันเรื่องเขตการค้าเสรี เสรีเอเชียแปซิฟิกหรือว่า
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ขอเสียงปรบมือให้ดังที่สุดเลยค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะ ดังกว่านี้ได้ไหมคะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะขอบพระคุณค่ะนี่คือการเปิดตัวอย่างเป็นทางการสำหรับ เอเปก ไอคอนสยามค่ะ ขอรอยยิ้มที่กว้างที่สุดจากขอเรียนเชิญท่านรองกรรมการผู้จัดการอาวุโสด้านสื่อสารองค์กรและประชาสัมพันธ์จากบริษัทเจริญโภคของประชาชนคนไทยนะคะ ขอกดไลค์จากทุกท่านได้ไหมคะ เป็นสัญลักษณ์ว่านี่คือความภูมิใจและเราพร้อมเหลือเกินค่ะ Meetings to ensure that APEC twenty twenty-two will be a memorable achievement Thailand.
เอ้ย ไม่ดู
ทุกท่านคะอย่าลืมนะคะ เน้นอีกครั้งให้วิทยากรของดิฉันหน่อยได้ไหมคะ ซึ่งเป็นวิทยากรกิตติมศักดิ์นะคะ ขอบพระคุณมากมากๆขอบคุณนะคะ ฝ้ายขออนุญาตเรียกว่าอาจารย์ได้ไหมคะ
ครับเรียกอย่าง
ให้เข้าใจ เดี๋ยววันนี้เราจะมากระเทาะเปลือกตรงนี้ออกไป แล้วก็สร้างหยิบความเข้าใจตรงนี้ออกมา แล้วก็ตีแผ่ให้คนในไม่ว่าจะเป็น ลูกค้าผู้มีอุปการะคุณนะคะ ของทางไอคอนสยาม
ธานีได้เรียนทุกท่านแล้วนะครับ ผมย้ำอีกทีนะครับว่า บี ซี จี มันคืออะไร เอ๊ะแต่ก่อนมันมีหรือเปล่า นะฮะไอ้ B ตัวแรกนะครับก็ย่อมาจาก Bio Economy เศรษฐกิจไทยเราว่าความหลากหลายของชีวภาพ
เหมือนตอนเด็กๆที่เรียนไหมคะชีววิทยาอันนี้ชีวะเดียวกันไหมคะ
นะฮะ ชีววิทยาชีวะก็เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตทั้งหมด
อ่าค่ะ
นะฮะที่เรามีอยู่พืชผลทางเกษตรทั้งนั้นเลย สัตว์นะแม้กระทั่งทรัพยากรประมงก็เยอะแยะนะดึงทรัพยากรมานะมาผลิตมาสร้างอะไรนะครับ แล้วท้ายที่สุดเราไม่ได้มองทั้งวงจรของเขา นะฮะ